破門だよ。マーレフィス元修道女。
破門？私がですか？
君が所属するパーティー。
ที่โบสถ์โพลันในตอนนี้มาเลฟิสก็ได้ถูกบิชอปทิตันไล่ออกจากโบสถ์เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าโกโนวาที่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้เขี้ยวมังกรเพลิงที่เธอสังกัดอยู่นั้นล้มเหลวในหน้าที่และทำเรื่องที่ไม่ดีต่อหน้าผู้อื่นอีกทั้งในตอนนี้โกโนวาก็ยังเป็นคนที่ทางการต้องการตัวมาเลฟิสที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกแต่นั่นมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงที่เธอใช้เวทมนต์สายฟ้าในร้านอาหารแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การข่มขู่เพราะที่ร้านนั้นเสิร์ฟอาหารที่มีรสชาติไม่ได้เรื่องแต่ทิตันก็บอกอย่าได้พูดพร่ำเพรื่อเลยความผิดพลาดของเจ้าจะเป็นรอยด่างพร้อยต่อชื่อเสียงของโบสถ์โพลันมาเลฟิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่นิ่งเงียบแต่ถึงอย่างนั้นที่ผ่านมาเจ้าก็ทำผลงานให้กับโบสถ์ตั้งมากมายดังนั้นข้าจึงจะให้โอกาสเจ้าสักครั้งเพราะความสามารถทางด้านเวทมนต์ของเจ้านั้นเป็นของจริงหากเจ้าทำงานนี้ได้สำเร็จข้าก็จะลบบาปของเจ้าให้และจะให้เจ้ากลับมาทำงานในฐานะนักบวชมาเลฟิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเพราะอย่างน้อยๆเธอก็ยังสามารถทำงานให้กับทางโบสถ์ได้อยู่และสักวันหนึ่งเธอก็คงจะมีสิทธิ์ไต่เต้าขึ้นมาเป็นซิสเตอร์ได้อีกครั้งในตอนนั้นทิตันก็ได้ยื่นไวน์ให้กับมาเลฟิสไวน์นี้มีรสชาติที่ดีมากเจ้าดื่มซะสิมาเลฟิสก็ได้ยกดื่มโดยที่เธอไม่ได้เอะใจอะไรมาเลฟิสก็ได้ถามกับทิตันว่าเขามีเรื่องอะไรให้เธอทำกันแน่เธอนั้นจะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่เธอจะได้กลับมาทำงานที่โบสถ์อีกครั้งทิตันที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แสยะยิ้มออกมาพร้อมกับที่บอกงานของเจ้าก็คือการลอบสังหารองค์หญิงลำดับที่สามลิเซลอสเต้มาเลฟิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแต่แล้วในตอนนั้นเธอก็ได้ถูกอัครคำสาปเล่นงานเพราะไวน์ที่เธอดื่มเข้าไปนั้นมันมีคำสาปซึ่งคำสาปนี้จะทรมานเธอทำให้เธอไม่สามารถกินอะไรได้นอกจากน้ำหากเธอไม่สามารถกำจัดองค์หญิงได้ภายในหนึ่งเดือนเธอก็จะตายแต่ถ้าหากทำได้ทิตันก็จะถอนคำสาปให้และรับเธอกลับเข้ามาทำงานที่โบสถ์ในฐานะนักบวชจากนั้นมาเลฟิสก็ได้ถูกนำตัวไปที่โบราณสถานทางทิศตะวันตกและพอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเธอก็ได้พบกับปีศาจตนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าตัดมาที่อาเทลิเย่ใหม่สามวันผ่านไปหลังจากที่เคิร์ดลบวงเวทป้องกันคำสาปออกไปแล้วลิเซ่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะโดนคำสาปเพิ่มอีกซึ่งยูเรเซียก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะความเป็นไปได้นั้นมันมีหลายอย่างอย่างแรกบางทีพวกศัตรูอาจยังไม่รู้ว่าองค์หญิงนั้นอยู่ที่นี่อย่างที่สองไม่แน่ว่าพวกนั้นอาจจะกำลังวางแผนอยู่และอย่างสุดท้ายอาหารของเคิร์ตอาจจะช่วยต้านคำสาปก็เป็นได้แต่ยูเรเซียก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่งตอนนี้ยูเรเซียก็ยังไม่ได้บอกความจริงกับเคิร์ตว่าตอนนี้มีคนกำลังหมายปองเอาชีวิตลิเซ่อยู่และลิเซ่นั้นเป็นองค์หญิงอีกทั้งยูเรเซียก็ได้บอกกับเคิร์ตว่าวงเวทป้องกันคำสาปที่เคิร์ตลบไปก่อนหน้านี้มันนั้นเป็นฝีมือของปีศาจที่มาขีดเขียนเพื่อสร้างความวุ่นวายซึ่งก็ดูเหมือนว่าเคิร์ตนั้นก็จะเชื่ออย่างสนิทใจยูเรเซียก็ได้คิดไปกินไปซึ่งเค้กและอาหารที่เคิร์ตทำนั้นก็อร่อยเอามากๆลิเซ่ก็บอกหากเธอโดนคำสาปอีกเธอคงต้องขอรบกวนอาหารของเคิร์ตอีกครั้งละนะเคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถ้าหากเป็นเรื่องคำสาปแล้วก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็งงมันหมายความว่ายังไงกันไหนนายบอกเองไม่ใช่หรอว่านายสร้างเขตแดนไม่ได้เคิร์ตก็ตอบรับเขานั้นสร้างเขตแดนไม่ได้เพราะว่าอาคารหลังนี้มีกลไกในการสะท้อนคำสาปอยู่น่ะ ดังนั้นมันจึงยากที่จะสร้างเขตแดนครอบมันไว้อีกทียูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งอะไรนะอาคารนี้ไม่ใช่แค่ป้องกันแต่ยังสะท้อนคำสาปด้วยงั้นหรอเคิร์ตก็ตอบรับเพียงแต่เขานั้นดัดแปลงอะไรนิดหน่อยโดยการเปลี่ยนให้ผู้ที่โดนคำสาปสะท้อนมีแสงเปล่งออกมาจากร่างกายแทนการโดนคำสาปน่ะเพราะถ้าหากโดนคำสาปไปคงจะน่าสงสารแย่และในตอนนั้นมือสังหารที่พยายามจะสังหารองค์หญิงก็ได้ทำการร่ายคำสาปใส่องค์หญิงนั่นก็เลยทำให้มือสังหารที่ร่ายคำสาปมีแสงสว่างเปล่งออกมาจากร่างกายมือสังหารอีกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจโอฟีเรียกับมิมิโกะที่เฝ้าสังเกตการอยู่ในเมืองพอรับรู้ได้ถึงมือสังหารก็รีบไปยังที่เกิดเหตุทันทีทางด้านยูเรเซียที่รู้แบบนั้นก็คิดที่จะนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับโอฟีเรียและมิมิโกะเธอก็เลยขอตัวออกไปข้างนอกและหลังจากที่ยูเรเซียไปแล้วเคิร์สก็ได้ชวนลิเซ่ออกไปเดินเล่นกันในเมืองเพราะเขาเห็นว่าตั้งแต่มาที่นี่ลิเซ่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้าพร้อมกับที่บอกวันนี้ออกไปไม่ได้หรอกเคิร์สที่เห็นแบบนั้นก็เศร้าตามไปด้วยแต่เขาก็ไม่ได้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงออกไปไม่ได้ตัดมาทางด้านยูเรเซียตอนนี้เธอก็ได้มาเจอกับโอฟีเรียและมิมิโกะที่สถานที่เกิดเหตุแล้วซึ่งทั้งสามคนก็ได้เจอกับร่างไร้วิญญาณของมือสังหารที่นอนส่องสว่างอยู่ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับพูดไม่ออกขนาดตายแล้วยังส่องสว่างอีกงั้นหรอผลการสะท้อนคำสาปของหมอนั่นมันจะแรงไปไหนกันแต่มิมิโกะก็บอกการที่มือสังหารนี่ตายน่าจะเป็นเพราะเพื่อนของมันเห็นว่าตัวส่องแสงก็เลยฆ่าปิดปากก่อนที่จะมีอันตรายเข้ามานั่นก็เลยทำให้ทั้งสามคนยังไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมโอฟีเรียพอพิจารณาถึงความสามารถของเคิร์ตแล้วเธอก็ได้เสนอให้ไปขอความช่วยเหลือจากเคิร์ตแต่ยูเรเซียก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะเธอไม่อยากจะทำให้เคิร์ตตกอยู่ในอันตรายไปมากกว่านี้มิมิโกะที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจตัดมาที่กำแพงเมืองในตอนนี้พวกปีศาจจำนวนมากก็กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่อันเร็กกับเจเนริกที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจอันเร็กก็ได้สั่งให้เจเนริกรีบไปอพยพชาวเมืองตัดมาที่มิมิโกะหน่วยแฟนทอมก็ได้รายงานในตอนนี้กองทัพปีศาจที่บุกมาจู่ๆก็ได้หายเข้าไปในกำแพงเมืองมิมิโกะที่รู้แบบนั้นก็ตกใจตัดมาที่กำแพงเมืองอันเล็กกับเจเนริกที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับกำแพงเมืองนี้กันแน่ซึ่งอันเล็กก็ได้นึกถึงเคิร์ตขึ้นมาเพราะเคิร์ตเป็นคนสร้างกำแพงนี้ตัดมาที่ซากโบราณสถานทางทิศตะวันตกปีศาจตนนี้ก็กำลังใช้มานาของมาเลฟิสเพื่อเรียกกองทัพปีศาจออกมาเจ้าปีศาจที่เห็นว่ากองทัพปีศาจถูกจัดการไปหมดแล้วก็ได้บังคับให้มาเลฟิสเรียกพวกปีศาจออกมาเพิ่มซึ่งเจ้าปีศาจก็ได้พูดดูถูกมาเลฟิสที่บีชอปบอกว่าแกมีความสามารถทางด้านเวทมนต์ดูท่าคงจะไม่ได้เรื่องแล้วละมั้งแต่ถ้าหากใช้วิญญาณของแกเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนมันก็พอจะทำได้อยู่มาเลฟิสที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะคนที่เธอศรัทธามาโดยตลอดนั้นกลับกลายมาเป็นผู้ใช้ปีศาจซะเองในเช้าวันถัดมาเคิร์ตพอรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้ถามกับยูเรเซียว่าตอนนี้รอบๆเมืองเป็นยังไงบ้างยูเรเซียก็บอกในตอนนี้ทั้งเมืองถูกพวกปีศาจล้อมเอาไว้หมดแล้วและดูเหมือนว่าปีศาจพวกนี้จะโผล่มาจากซากโบราณสถานทางทิศตะวันตกแต่พอพวกมันมาสัมผัสกับกำแพงพวกมันก็หายไปทันทีเหมือนกับว่าพวกมันถูกเวทมนต์ชำระล้างไป แต่ถึงอย่างนั้นพวกปีศาจก็ยังบุกมาเรื่อยๆ แถมรอบนี้ก็ยังมีปีศาจที่บินได้ปะปนมาด้วย เคิร์ตก็บอกปกติแล้ว การที่พวกปีศาจสัมผัสกับกำแพงเมืองและโดนชำระล้างเนี่ย มันนั้นเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านของเขาละนะ ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าแล้วเชียว จากนั้นยูเรเซียก็คิดที่จะออกไปตรวจสอบซากโบราณสถานทางทิศตะวันตก โดยบอกกับเคิร์ตว่าเธอจะไปทำความสะอาดที่นั่น และห้ามไม่ให้เคิร์ตกับลิเซ่ออกไปจากอาเทลิเย่แห่งนี้ เคิร์ตที่รู้ว่ายูเรเซียจะไปทำความสะอาดก็คิดที่จะติดตามไปด้วย แต่ยูเรเซียก็บอกที่นั่นมันมีปีศาจมากมาย และมีอันตรายมาก เธอไม่ต้องการจะให้เคิร์ตไปเสี่ยงอันตรายที่นั่น เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้า แต่ยูเรเซียก็ได้กระซิบบอกกับเคิร์ตบางทีลิเซ่นั้นอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้ เธอจึงอยากจะให้เคิร์ตอยู่เคียงข้างและดูแลลิเซ่มากกว่า เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจและเข้าใจถึงเรื่องที่ยูเรเซียกำลังจะสื่อ เคิร์ตจึงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องลิเซ่ ลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ ซึ่งยูเรเซียก็ได้นำคริสตัลเวทมนต์ที่เคิร์ตสร้างไปด้วย จากนั้นทั้งสามคนก็ได้ไปที่ค่ายทหาร ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกทหารกำลังตึงเครียดกับการจัดการพวกปีศาจอยู่ อันเดรกที่เห็นยูเรเซียก็จำเธอได้ อันเดรกก็ได้ถามถึงสองคนที่ติดตามเธอมาด้วย ยูเรเซียก็ได้แนะนำโอฟีเรียกับมิมิโกะให้กับพวกอันเดรกได้รู้จัก จากนั้นยูเรเซียก็ได้บอกเป้าหมายของพวกเธอให้กับอันเดรกฟัง โดยยูเรเซียอยากจะให้พวกอันเดรกช่วยเปิดทางให้กับพวกเธอ เพื่อไปที่ซากโบราณสถาน เพื่อที่จะจัดการต้นตอที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้น อันเดรกก็บอกการที่จะออกจากเมืองในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะตอนนี้พวกปีศาจได้ล้อมทั้งเมืองเอาไว้แล้ว ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้อันเดรกนั้นหายห่วง เพราะพวกเธอมีสิ่งนี้อยู่ อันเดรกที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่ามันเป็นเพียงแค่คริสตัลเวทมนต์ธรรมดา โอฟีเรียก็ขอให้พวกอันเดรกเชื่อว่าสิ่งนี้จะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ อันเดรกก็ตกลงที่จะทำตามแผน แต่มีข้อแม้ว่าเขาจะต้องติดตามไปด้วย เจเนริกที่ได้ยินแบบนั้นก็จะขอตามไปด้วย แต่อันเดรกก็ห้ามเอาไว้ เพราะเขาอยากจะให้เจเนริกทำหน้าที่ปกป้องเมืองมากกว่า ในตอนนี้สถานการณ์ในเมืองก็สำคัญไม่แพ้กัน หากนายไม่ทำแล้วใครจะเหมาะสมที่จะทำกันล่ะ เจเนริกที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก นายก็เป็นซะแบบนี้นี่นะ เจเนริกก็ได้ยื่นแก้วเหล้าให้กับอันเล็ก นี่ไม่ใช่การดื่มเพื่อการจากลาหรือสั่งเสียแต่อย่างใด แต่พวกเราจะรอดกลับมาและมาดื่มด้วยกันอีกครั้ง พอพูดจบทั้งสองคนก็ได้เทเหล้าทิ้ง พร้อมกับที่ร้องตะโกนออกมาด้วยความฮึกเหิม ตัดมาทางด้านเคิร์ตในตอนนี้ เคิร์ตก็คิดที่จะสร้างดาบขึ้นมา จากคำพูดของช่างตีเหล็กที่เคยสอนเขามาก่อน การทุ่มเทจิตใจลงไปในการตีเหล็กนั้น มันจะทำให้เกิดเงาสะท้อนขึ้นมา ซึ่งเคิร์ตก็อยากจะสร้างดาบที่น่าทึ่งเหมือนกับดาบของแดนโซบ้าง และในระหว่างที่กำลังสร้างดาบ เคิร์ตก็ได้นึกถึงแต่เรื่องแย่ๆของตัวเอง ในตอนที่อยู่ปาร์ตี้เคี่ยวมังกรเพลิง ตัดมาที่หน้าประตูเมือง ยูเรเซียที่มาถึงก็ได้เจอกับปีศาจจำนวนมากที่อยู่หน้าประตูเมือง ยูเรเซียก็บอกให้ทุกคนหลับตาลง เพราะสิ่งที่เธอจะใช้หลังจากนี้อาจทำให้แสบตาได้ พอพูดจบยูเรเซียก็ได้ปาคริสตัลเวทมนต์ออกไป จากนั้นแสงสว่างก็ได้จ้าขึ้น และพอแสงสว่างจางหายไป พวกปีศาจจำนวนมากก็ได้หายไปด้วย ยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเจ้าสิ่งนี้จะรุนแรงถึงขั้นชำระล้างพวกปีศาจได้แบบนี้ จากนั้นเจเนริกก็ได้นำทหารออกไปเพื่อเปิดทางให้กับพวกยูเรเซีย ตัดมาทางด้านเคิร์ตในตอนนี้เคิร์ตก็สร้างดาบสั้นขึ้นมาเล่มหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่พอใจที่เขาสามารถสร้างดาบได้เพียงแค่ดาบ rank สี่หรือว่า D เท่านั้น ในตอนนั้นลิเซ่ก็ได้เข้ามาหาลิเซ่ที่เห็นว่าเคิร์ตตีดาบได้ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เคิร์ตก็บอกดาบเล่มนี้เป็นดาบพลังเวทนะหากจับดูก็ระวังด้วยล่ะ เพราะหากยกดาบขึ้นเหนือหัว มันจะปล่อยเวทมนต์ออกมาได้ ลิเซ่ที่รู้แบบนั้นก็สนใจดาบเล่มนี้แบบสุดๆ เคิร์ทที่เห็นว่าลิเซ่สนใจดาบเล่มนี้ก็เลยยกดาบเล่มนี้ให้กับเธอ ในตอนนั้นเคิร์ทก็ได้ถามกับลิเซ่ไปตรงๆ ว่าตอนนี้มีคนกำลังตามล่าเธออยู่ใช่ไหมลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เธอก็ได้ขอโทษเคิร์ทเพราะตัวของเธอเป็นต้นเหตุที่ลากให้ทุกคนมาเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้ เคิร์ทก็บอกนี่ไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แต่ลิเซ่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้ยูเรเซียกำลังเสี่ยงภัยอันตรายอยู่ที่ซากโบราณสถานเพราะเธอ เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งคิดขึ้นมาได้ ว่าการไปทำความสะอาดที่ซากโบราณสถานนั้น คงจะไม่เป็นความจริง เนื่องด้วยลิเซ่นั้นถูกคำสาปบางทีการที่ยูเรเซียไปที่นั่น คงจะเป็นเพราะว่ามีผู้ไร้คำสาปอยู่ที่นั่นสินะ พอพูดถึงซากโบราณสถานแล้ว มันก็ทำให้เคิร์ทนั้นนึกถึงครั้งอดีตที่กลุ่มปาร์ตี้เขี้ยวมังกรเพลิงเคยไปปราบปีศาจที่นั่น เคิร์ทก็รู้สึกเสียใจมากที่ตัวของเขานั้นไร้พลังที่จะช่วยเหลือพวกยูเรเซีย ลิเซ่ที่เห็นว่าเคิร์ทเข่าทรุดลงแบบนั้นก็เป็นห่วง เคิร์ทก็ได้ตัดพ้อกับตัวเอง ด้วยความที่ตัวของเขาไม่มีพลัง เขาจึงไม่สามารถปกป้องสิ่งสำคัญอย่างลิเซ่ได้ ลิเซ่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินหนัก แต่อันที่จริงแล้วเคิร์ทนั้นเห็นทุกคนสำคัญเหมือนกันหมด แต่อย่างไรก็ตาม เคิร์ทก็ไม่อยากจะให้ทุกคนไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้น เขาจึงคิดที่จะทำอะไรบางอย่าง เคิร์ทก็ได้ชวนให้ลิเซ่ออกไปช่วยเหลือทุกคนกัน ตัดมาทางด้านยูเรเซีย ในตอนนี้ยูเรเซียกับอันเดเล็กก็ได้ถูกปีศาจล้อมเอาไว้จนขยับไปไหนไม่ได้
一緒に西の遺跡を掃除しに行きましょう。
どうした？土砂降りか？
いや、何かが起こりそうな気が。